เป้าโด โอ้ยโทษทีโทษทีทุกคนมายืนใกล้นี่ไปหน่อยครับเป้าก็เลยตรงไปนิดนึงสำหรับในวันนี้ครับทุกคนเราก็จะทำการขยายบ้านนะครับเพิ่มเติมผมว่าวันนี้เนี่ยบ้านเราน่าจะไปถึงภูเขาได้ครับอุ้ยเดี๋ยวนะข้างล่าง damage เป็นล้านเลยวะเนี่ย ตัวอะไรวะโอ้โหโคตรโหด นี่ตัวที่โหดที่สุดในบ้านเราก็น่าจะเอาไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวผมขอทำการสร้างบ้านตรงนี้เพิ่มฐานไว้นิดนึงครับ จะได้พื้นที่ใหญ่ๆหน่อยเล็กเหลือเกิน ได้มาเป็นร้อยอันแล้วจะถึงไหมเนี่ย ขอต่อไม้ถึงก่อนแล้วกันโอ้ยถ้าถึงตรงนี้สวยเลยเนี่ย เพราะว่าข้างหน้านี้มันมีตัวรับพอดีครับผม ตอนแรกกะจะมาไลฟ์สดสร้างแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ว่างจริงครับผมผมมีภารกิจนะครับในการเอ่อ renovate บ้านเรียกได้ว่าก็เยอะแยะเลยนะครับกว่าจะเสร็จ นี่ก็อาศัยช่วงเวลาว่างนิดๆหน่อยๆมาถ่ายคลิปให้ได้ดูกันนะแต่ก็พยายามจะถ่ายให้สนุกที่สุด เอาให้เต็มที่ของผมนั่นแหละ อ่ะตรงนี้ยาวมาถึงนี่เลยเฮ้ยพอดีเลยว่ะยอดแจ๋ว นี่แล้วก็ไปนู่นเลยมั้ง อ่าเฮ้ยยังมาได้อยู่นี่ว่าเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าให้พอดีก็คือเหลี่ยมต้องไปตรงบ้านนั้นพอดีเลยบ้านโนมนี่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  วาง speed macro ครับอ๋อได้อยู่ได้อยู่ไปอีก เอ้ยเฮ้ยพอเราเข้าใกล้บ้านโนมเราจะมี insulation เพิ่มพลังความต้านทานได้เว้ย วิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาว โอ้ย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 โอ้โหมิติใหม่แห่งการวาง foundation ครับผมกด shift แล้วก็วิ่งวาง ไม่มีใครทำได้นอกจากพี่ <laughs> วางไวมากดูปุ๊บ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 โอ้ยรถ <laughs> macro ก็ไม่ทันนี่หมายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อผีเสื้อตกใจหมด ไอ้คอยาวนี่รู้สึกว่าเวลาสะบัดหางไปมาจะวุ่นวายมากเฮ้ย เราได้ beta summoner นะครับเป็นไข่มาอันหนึ่งเว้ยถ้าเราเอาไป craft เราจะได้เป็นตัว kibble ครับทุกคน แล้วก็ไอตัวนี้เราเอามาด้วยดีกว่ามั้งเนี่ยตัวนี้เป็นตัว guardian ปะ ใช้ guardian ครับตัวนี้เป็นตัว shield มันจะเปิด shield ให้บ้านเราได้อะดีเลยนะครับผม ลูกดอกก็ใช้อันนี้ก็น่าจะอยู่นะ จัดไปครับ สองพัน กว่าเองเหรอเอายิงไปทีเดียวเปิด shield วะเนี่ย ยังมีอีกป้ายังมีอยู่มีตัวน็อกเอาท์อยู่นี่ ได้ไหม มาติดชิวนี่หว่าอุ้ยอย่างนี้ตัวอย่างนี้จับยากเลย ไม่ได้นะครับ มันต้องระเบิดชิวมันทิ้งก่อนทำไงดีวะ เดี๋ยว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 หรือต้องรอโอเคชิวหายไปแล้ว จัดต่อต้องรอชิวหาย นี่แน่ดีดหัวได้ปะไม่ได้เออ โอ้ขึ้นน้อยมากกว่าจะหลับก็สักพักหนึ่งแหละ โอเคแต่ชิวมันน่าจะติด cooldown ครับมันเปิดชิวไม่ได้อยู่ตอนนี้ผมสบายละ beta guardian มีปะว่า beta guardian ล่วงเลย <laughs> ล่วงลงมาทันที ค่าสลบไม่เยอะมากครับ ค่าหิวลงไวปะ ค่าหิวค่าหิวลงไวแป๊บเดียวลงไปสองร้อยแล้วอะเดี๋ยวไปดูครับ craft ได้ไม่ได้เดี๋ยวว่าอีกทีนึงดูเหมือนว่าเราจะขาดไข่ guardian ว่ะทุกคนเราไม่สามารถที่จะ craft kibble ของมันได้เว้ยทุกคนเราก็ต้องไปหาตัว guardian เพิ่มก่อนนะดิที่เป็นตัว guardian ปกติ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องได้ตัวนี้ครับทุกคนเดี๋ยวไปหาก่อนเฮ้ยระหว่างที่หาตัว guardian ผมเจอตัว taming ครับเขาบอกว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยมันจะทำค่าสลบได้ครับทุกคนแน่นอนโดนแน่ เอาละดีดหัวไปก่อนเลย <laughs> ตัวนี้ต้องมีครับ utility ใช่ไหม อ่า kibble เอ่อเดี๋ยวนะ kibble utility เราน่าจะหมดครับผมอ่าไม่เป็นไรกลับไป craft ก่อนเอาละครับตอนนี้ได้ kibble มาแล้วนะครับเดี๋ยวด้านหลังไอ้ตัวนี้ต้องระวังว่ะ ตัวนี้อ๋อตัวนี้เป็นตัวปกตินี่หว่า ยิงไปเลยยิงไปเลยโหลูกดอก damage เป็นพัน อ๋อเมื่อกี้รู้สึกว่าเราจะพิมพ์ผิดทุกคนมันต้องพิมพ์ U แล้วก็ตัว ที ไอ เลยผมลืมใส่ตัว L ครับเลยไม่เจอ kibble เรียบร้อยครับโอ้ไม่งั้นน่าจะได้ตั้งนานแล้วเสียเวลาไป craft เพิ่มเลยทีเดียวตอนนี้ถ้าจะ craft ที่ขี่เราขาดซีเมนต์ครับผมต้องเติมเลือดมันไปก่อนเพื่อให้มันอึดอ่าแล้วก็ ทำไงดีวะเนี่ยขาดซีเมนต์ต้องกลับไปเอาที่บ้านขี้เกียจอีกก็ดิงั้นส่ง เต่ากลับไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาตัวนี้นะครับไปเดินทางต่ออุ้ยด้านนู้นมีฉลามยักษ์อีกตัวหนึ่งทุกคนตัวโคตรใหญ่โอ้โห โคตรใหญ่แบบสุดๆเรียกได้ว่าอื้อหือน่าเอามากเลยครับตอนนี้ สุดยอดเอาไงดีวะเนี่ยเอาเลยป่ะ แล้วก็มีหมูยักษ์โอ้โห พวกตัวที่เป็นยักษ์ยักษ์เริ่มมากันแล้วครับไอ้นี้แมงกะพรุนยักษ์ปะเนี่ย ไม่ใช่ว่ะเป็นแมงกะพรุนแบบคิตตันนะครับผม แล้วก็มีพวก Necromancer เดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อนแล้วกันตอนนี้ จะกลับไปดูซีเมนต์หน่อย แล้วก็มี Beta Reflective ตัวนี้น่าจะสะท้อนไอ้พวก damage ได้ กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเดี๋ยวมา ยังมีอีกหลายตัวที่น่าสนใจ อ่ะจะได้กลับมาเอาซีเมนต์ด้วยไป craft ของนิดนึง ซีเมนต์ในนี้น่าจะมีมั้ง มีปะซีเมนต์มีอยู่หนึ่งอัน โหไม่มีน้อยจังส่วนอันนี้อันนี้ก็ไม่มีของที่เราต้องการเลยว่ะ ไอ้เครื่องนี้ก็ใช้งานไม่ได้เพราะมันขาดไอ้ตัวที่จะมาใส่กับมันว่าแต่ว่าผมว่าตอนนี้น่าจะพอแล้วแหละผมเอา Omega Soul ใส่ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปจัดการเครื่องนู้นดูหน่อยแล้วกันทำการย่อย Omega Soul ครับให้เป็น shard ได้ยี่สิบพอดีอ่ะเตรียมตัวนี้มา เป็น Soul Furnace นะครับ Intensifier จัดใส่ในช่อง trophy ใส่แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มันไม่มีการ craft ไม่มีการอะไรเลยเนี่ย แล้วจะเปิดเครื่องไงวะเนี่ย ผมไม่รู้วิธีในการเปิดเครื่องว่ะไอ้เครื่องนี้สงสัยว่ามันจะต้องการ generator แน่ๆเลยเพราะว่าพยายามที่จะใส่หลายอย่างไปแล้วมันก็ไม่สามารถใช้งานได้งั้นเดี๋ยวลองลง generator ไปก่อนเลยแค่สามอย่างนี้ก็สามารถที่จะเปิดไฟฟ้าได้แล้วโอ้โหตอนแรกนึกว่าใส่นี่จะใช้งานได้ ใช้ไม่ได้ทั้งนั้นเดี๋ยวลองดูทางนี้ไม่ได้กูก็ไม่รู้ว่าจะต่อไฟกับมึงยังไงแล้วเนี่ย เอามาทางนี้ครับเอาไฟลงให้ตรงๆไปเลย แล้วก็ตัวนี้ ลงได้เลยปะ อ่าเรียบร้อยครับ ตามด้วยแก๊สโซลีนแก๊สโซลีนเอาออกจากนี้ แล้วก็มาใส่ในเครื่องนี้แทน โอเค ได้แล้วนะครับเป็นไงบ้าง ทำงานได้เปล่าใช้งานไม่ได้เลยเหรอลงเครื่องนี้ไปไฟก็ยังใช้งานไม่ได้บ้าเอ้ย ทำไงอะทีนี้ โธ่ช่างมันก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาเต่านะครับไปใช้งานก่อนอย่างอื่นค่อยว่าทีหลังเดี๋ยวตัวต่อไปที่เราจะจับกันก็จะเป็นเอ่อฉลามยักษ์นะครับที่อยู่ในทะเลทางฝั่งนู้นแต่ก่อนจะลงเนี่ยทดสอบ damage แล้วก็ตัวฆ่าสลบก่อนแล้วกัน damage สองพัน กว่า โอ้โดโดตายหมดนะครับตอนนี้ ไอตัวนี้หมื่นกว่าว่าไงหุยเฮ้ยใช้ได้นี่หว่า หุยปั่นเรื่อยๆด้วย นี่หวดเข้าไปอีกทีนึงเรียบร้อยเมื่อกี้ใครพ่นไอควันอะไรมา ไอตัวนี้อะไรตัวนี้พรามโคเบตโอ้ตัวนี้ไม่น่าไหวครับ แล้วมันหายไปไหนแล้ววะ พอโขกสลบแล้วหายไปเลย ตัวนั้นเก่งเกินไปเราต้องเอาเลือดที่มันไม่เกินหนึ่งแสนนะครับ แล้วก็มี nightmare แวมไพร์ แวมไพร์ผีเสื้อนี่ไม่น่าเหมาะ ตรงข้างหน้า Spectron เดี๋ยวนะเราเลือกดูก่อน Prime Water Bird หกหมื่นนี่จะเป็นยังไงบ้างวะอยากจะลองนี่แน่เดี๋ยวเราเติมเลือดเราไปก่อนเราจะไปตีตัวที่เลือดหกหมื่นนะครับ stamina เราก็น้อยนี่หว่า ไม่เป็นไรลองดู นี่เราเอาตัวไวๆที่เป็นสาย taming นี่น่าจะดีน่าดูเว้ย จัดหวดจัดหวดเอาหนีแล้ว อุ้ยขึ้นเป็นหมื่นแล้วตอนนี้สุดยอดจัดไปนี่ นี่นี่มามา มา เข้ามาเลยมันเข้าบวกแล้วครับตอนนี้ Prime Water เออเอาดิอุ้ยเอาอยู่ โดนลุมครับโดนลุมโดนลุมแต่ไหวอยู่ไหวอยู่เอาดิเรียบร้อยหลับหมดตัวด้านซ้ายนี่ Spiritual นะครับกับ Water Bird ที่เป็นตัว Prime เฮ้ยไม่ใช่ Water Bird ดิ Wind Bird เอออ่านผิด เอาละเดี๋ยวลงน้ำเลยผ่านแล้วครับตอนนี้ไม่มีปัญหา stamina ก็แทบจะไม่ได้ใช้ โอเค speed เลือดไป damage นี่น่าจะได้อีกถ้าเราใช้จับตัวโหดนะครับผมเฮ้ยตรงนั้นมีไข่ด้วยว่ะ ไข่อะไรวะเนี่ยอยากจะได้ไข่ guardian ถ้าได้ไข่ guardian จะได้จับไปตัวนั้นสักที แต่ถ้ายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรามีตัวนี้มาแล้วนะครับเราจะสามารถที่จะโขกใครให้หลับก็ได้ง่ายมากฉลามหายไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะทุกคนเนี่ยมันอยู่ใกล้หมูยักษ์ตัวนี้ไม่ใช่หรอ จริงๆมันควรจะแสดงผลได้แล้วแม่อ๋อนี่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 เพิ่งมา โอเคเจอแล้วครับเลเวลห้าสิบเอ็ดมีเลือดถึง หนึ่งหมื่น แสดงว่าเลือดเยอะชี้ได้ค่อยๆว่ายน้ำไป มาแล้วไอ้นี่ก็ตามจี้ตูดดมตูดกูจัง มึงจะตามกูทำไมนักหนาเนี่ยฮะ ตามทำไมตามทำไมเดี๋ยวก่อน ตีโดนย่าหน่อยถอยหลังไม่ได้ <laughs> มันไปอยู่ข้างหน้ามึงเลยวะเนี่ยเอออุ้ย ไม่ธรรมดานี่หว่าเป็นอะไร absorbent เหรอ หนีไปแล้วครับโหกไปทีเดียว เอาไปหลามก่อนอุ้ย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 แก๊งมันยิงน้ำใส่กูเฮ้ยหลบหลบ ยังไงยังไงยังไง ฮะเก๋าเหรอเก๋าเหรอเอาเด้อุ้ยมึนครับมึน ตัวนี้เป็นตัววินแล้วก็ข้างหลัง fairy fairy เหรอ fairy เหรอ fairy เหรออุ้ยมีไอ้หลาม warp ด้วยไอ้หลามหายตัวครับตอนนี้ ไอ้ตัวนั้นหนีไปแล้ว อุ้ยเขาหลบเจ็ดหมื่น เอาฟาคิตตัน ไหวเปล่าไอ้เตา ประเด็นคือแม่งตียากมากโอ้หุยเริ่มมากันเต็มแล้วว่ะ ตอนนี้โลมาหลับไปตัวนึงครับใช้ Beta Elemental โอ้ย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 กูตีมันไม่โดน ประเด็นคือกูตีมันไม่โดน ไอ้ที่โดนมันก็ไม่เสือกจะหลับด้วยครับตอนนี้อือหืออือหือ เฮ้ยโคลอสซัสเข้ามาพอดี โคลอสซัสเข้ามาพอดีอัดหลับไปก่อน แต่ตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยตึงมากโอ้ยอุ้ยแรง ขึ้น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 ไม่ไหว อุ้ยอุ้ยมันเป็นโอเมก้าด้วยนี่หว่า ขึ้นก่อนโอเมก้าแวมไพร์เมนต้าครับไม่ไหวหรอกเต่าเราเป็น taming กูเป็นสาย tame กูไม่ใช่สายบวก หลบมาหลบมาหลบมา แล้วมันกันค่าหลบได้ดีด้วยเอาเดเอาเดเอาเดเออเออยังไง ฮะต้องเจอกันบนบก โอ้แล้วตรงนู้นแม่งนัวขนาดนั้นจะไปใส่อาหารยังไงวะเนี่ย จริงๆก็ดูเหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้โหดมากขนาดนั้นนี่หว่าเดี๋ยวเติมเลือดไปก่อน damage เพิ่มอีกดิเผื่อทำค่าหลบได้มากขึ้น เดี๋ยวเราลงไปบู๊กับมันใหม่ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมาเด้ขึ้นมาเด้ขึ้นมาเด้ ขึ้นมาเด้ขึ้นมาเด้เอามีมึนมีมึนนี่ไงโอเมก้าแวมไพร์ครับ อุ้ยค่าหลบหนึ่งล้านกว่าครับแต่ตีขึ้นเป็นแสนอยู่นะเอาเด้เอาเด้มึงเอาเด้มึง มามามาอุ้ยได้อยู่นะเนี่ย ไอสาย taming นี่ดีให้ได้เว้ยแต่ว่าเราต้องขยันหานิดนึง ตัวนี้ Alpha Stone ไอตัวหิน อันนี้เอาไหวอยู่ เสือกหนีไปแล้วอีก โอเคตอนนี้ตัวอันตรายดูเหมือนว่าจะออกไปแล้วครับ ตัวโอเมก้าไปไหนแล้ววะ นี่นี่โอเมก้ามาหลบอยู่นี่ มึงจะมาตีกูแล้วมึงจะจากไปง่ายๆงั้นเหรอมันไม่ง่ายขนาดนั้นเด้คนเราอะนี่ตามตามตามอวดอวด อุ้ยตัวหินนี่มันกันไอ้นี่ได้ดีมากนะครับในส่วนของค่าหลบของเราอะ เพราะว่าคิดว่ามันต้องใช้วัสดุพิเศษในการที่จะทำให้มันหลับแน่นอนกูตีโอเมก้าให้หลับเลยเอาวะ เก๋ากูดีนักมึงมา ไหวเว้ยไหวเว้ยไหวเว้ย เออเอาดิเอาดิ ขึ้นบกขึ้นบกล่อขึ้นบก อุ้ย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 ติดดอทติดดอทติดดอทล่อมาหลบได้ครับอุ้ยอุ้ยมันมีตัวยิงยิงสายฟ้าแม่งโคตรอลังการนี่นี่นี่ ตัวไอตอนนี้ตายไปก่อน เฮ้ยตัวคิตตันนี่มันก็สวยเว้ย ฉลามคิตตันเดี๋ยวฉลามยักษ์นั่นก่อนผลิตที่ขี่ได้เลยไปเนี่ย ซีเมนต์น่าจะพอเหลืออยู่เผื่อจะได้ขี่เลย เอาละผมเอาไอ้เต่านี่หนีกลับบ้านไปก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวแม่งตาย ต้องเอาให้รอดทุกตัวไปกลับไปก่อน ตรงนี้เราเคลียร์เองได้อยู่ โอเคครับพร้อมครับ ไม่น่ามีใครโหดร้ายแล้วตอนนี้ ตัว Elemental นี้เรายังมีอยู่ปะวะ เดี๋ยวเราพิมพ์หาดูดิ มี beta พอดีเลยเฮ้ยเราจับโลบาไปด้วยเลยดีกว่ามั้งเลเวลร้อยสาม เอาไว้หลามก่อนนะครับเอาทีละตัว Mythical มีอยู่ Mythical อ่ะเอ้าไปโดนอะไรวะเนี่ยกู โอ้ยเซ็งโอ้ยหลุดโอ้ยมันไม่ได้หลุดมีตัวมาดันอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห เร็ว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 จัดไป ได้เปล่าอุ้ยยังไม่กินอีกหืมไอ้หลามนี่จะแดกกูช่วยด้วย ทำไงดีวะเนี่ย โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวก่อน กูก็วนอยู่ใต้เนี้ย เวเด้ย ใจเย็นก่อนพี่ มีอะไรค่อยคุยกันเถอะ ใส่ของตัวนี้ก่อนดีกว่ามั้ง element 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 จัดไปเรียบร้อย เร็วรีบตื่นช่วยกูก่อน มึงไหวปะเนี่ยโอ้โห ไม่รู้ไหวหรือเปล่ากูขึ้นวนก่อน เพราะยังไม่มีที่ขี่นะครับ ถ้ามีที่ขี่ค่อยว่ากัน อ่าโอเค เดี๋ยวนะ เอาไอ้นี่มาก่อนอิชิโยซอรัสอุ้ยอุ้ยมาตีแล้วครับตอนนี้ที่ขี่ค้าไปได้ขาดไม้ เอาไม้มาก่อนเอาเดี๋ยวไปเอาเครื่องมือออกอีกโอ้โหเคียวกูอยู่ไหนเนี่ยเคียวอยู่นี่อ่าโอเค จัดมาครับ hatchet อยู่พอดีปั๊มเรียบร้อยได้แล้วอุ้ยไอ้หลามได้พอดี โอเคฆ่าไปแล้วเหรอ ฆ่าซีละแคน <laughs> โอ้โหนึกว่าจะฆ่าไอ้นี่แล้วที่ขี่ drop มีบ้างปะไม่มีมีแต่ของ official เอาละเรียบร้อยโอ้ตีกันนัวแล้วครับตอนนี้ โลมากูวะอุ้ยไอ้หลามจะตายครับตอนนี้โอ้ยตายเรียบร้อย แสดงว่าโลมากูตายแล้วเนี่ย อุ้ยไปแป๊บเดียวตายหมดเกลี้ยงเลย ดูชื่อดิ โอ้โหแรงขนาดนั้นเลยวะ เรียบร้อยครับโอ้โห ไอ้หลามคิดตันนี่ตัวเดียวคือเก็บเก็บงานกูหมดเลย แม่งเราหายากนะมึงกว่าจะได้มาเนี่ยไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นนะจริงๆมันจะแดกเรานานแล้วแต่ว่า เราหลบมันได้ไง แม่งกวนส้นตีนมากโอ้ยค่าหลบแม่งโคตรเยอะ มันคนละระดับกันจริงๆนั่นแหละมันตีเราตายไวมากนะครับ ผมต้องเอาตัวใหม่วะ เสียของเลยทีนี้จะเอาตัวอะไรดีอะ นกน้ำแข็ง แล้วก็นี่ beta water หมดแล้วมั้งของ beta แล้วก็มี golem จิ๋วนี่นะครับ golem จิ๋วนี่ใช้เป็นอ่าพวก metal arrow จำได้ว่ายิงยังไงมันก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่หรอกเฮ้ยเราเจอไอ้ตัวนี้ทุกคนตัวที่ให้ Paragon Soul เดี๋ยวเรากลับไปเอาตัวมาฆ่ามันก่อนกำลังเดินหาตัว guardian ครับ หาไม่เจอเลยมีแต่ beta guardian ซึ่งมันไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวเช็คไข่ด้วยว่าตอนนี้ไข่เรามีอะไรบ้าง เราต้องการไข่เยอะอยู่เหมือนกัน ไข่โอ้โหไข่เรามหาศาลเลยนี่หว่าเนี่ย beta resource beta เอเลโอ้โหไข่เยอะมาก คือมันไม่ใช่ว่าแค่ไข่ของพวกเราอย่างเดียวนะครับมันยังมีไข่ของตัวที่มันอยู่รอบๆตรงนี้ไปด้วยเนี่ย โอ้โหสุดยอดแห่งความเยอะเลย Beta Cosmic Beta Cosmic แล้วก็ไป Alpha Cosmic ได้ Beta Unstable Sarco Tek Parasaur Beta Resaur Ethereal ขาด Guardian ที่เราต้องการเว้ยน่าเสียดายมาก เดี๋ยวตัวที่จะรับบทบาทสังหารคงจะต้องเป็นตัวโหดนิดนึงนะครับ แต่จริงๆตัวนี้ก็น่าจะได้นะผมว่าเออเอาตัวนี้ไปก็ได้มั้งขึ้นบนเลยแล้วกันเดี๋ยวเรายิงบอมครับทีเดียวจัดไปแล้วครับปล่อยบอมวุ้มเรียบร้อยอู้ เดี๋ยวนะอุ้ยมันปล่อยโอ้โหตายกันละนัวเลยครับเจอพิษอันเดียวสุดยอดอีกตู้นึงเอาอุ้ยเละโอ้ย โอ้โห ขนาดนั้นก็เลยเหรอ ไอตัวสเตโกตายยังเฮ้ยมีพึ่งมาปล่อยพึ่งมาด้วย เรียบร้อยมึง คือถ้าตีตัวพารากอนรับรองว่าตีนบริเวณนี้รอบๆนะครับจะเข้ามาถาโถมใส่เราอย่างแน่นอน น่าจะเรียบร้อยไปแล้วนี่ไงซ่ามันอยู่นี่ อ่าเราเราต้องเข้าไปดูในตัวมันก่อนนะครับว่าโซมันอยู่ที่ไหนส่วนใหญ่จะอยู่ใต้ตัวมันนี่แหละ อยู่ไหนวะเนี่ย เสียงมันอยู่แถวๆเนี้ย อ๋อนี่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  เรียบร้อยสเตโกซอรัสพารากอนโซ ถ้าเราได้ของพันไหนมาเราก็จะ craft ของของนั้นได้โอ้ยมันเอายาไซเรนกูไปว่ะ มีโอกาสได้คืนป่าวะเนี่ยอุ้ย ควันเต็มไปหมดเลย ไปก่อนแล้วกันใช้พึ่งตัวนี้ต่อ ตรงนี้ทำอะไรกันนักหนาวะเนี่ยโอ้โหตีกันเยอะมาก ทีเล็กเป็นอะไรเนี่ย โวไทอะไรทุกอย่าง ไม่เอาแล้วกันจับยากตอนนี้ผมเจอ Guardian แล้วครับแต่มันดันเป็นตัวผู้ทุกคนโอ้โหเสียดาย ใส่เครื่องไม่ได้ไง ถ้าใส่เครื่องไม่ได้ก็ไม่ได้ไข่ ตัวนี้ตัวนี้ให้ของไฮโซครับ ฆ่าเลยแล้วกัน อุ้ย ของดีนี่อู้ไดโซเรียกได้ว่าน่าจะครบวงจรแหละครับตัวนี้ ทางฝั่งนี้มีอะไรบ้างโอ้โหเดี๋ยวนะมากันเต็มเลยตีนมาเต็มเลยครับ พอเราไปตีตัวที่มีโซนี่ตีนจะมาเยอะมาก นกอะไรเนี่ยนก reactive เอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยนกพวกนี้เอาลงน้ำไม่ได้แน่ตอนนี้นะครับมีอีกหนึ่งตัวที่เราจับได้และน่าสนใจมากเลยครับก็จะเป็นตัวพาราซอ Singularity ครับ เป็นระดับ tier Alpha ครับเราน่าจะได้อยู่โอเคผมเอาเลยแล้วกันหายาก Guardian มันก็หาไม่เจอเลยตัวเมียเจอแต่ตัวผู้ครับเอาตัวนี้ก่อน เออมา หนีครับหนีเฮ้ยมันหนีเว้ย มันไม่สู้เว้ยแต่นี่ถ้ามันเปิดมิตินี่กูไปกับมันเลยเนี่ย ไปไหนมึงไปไหนไปไหน ยิง ไก่หลับแล้วเรียบร้อยเสร็จโอเค ทีนี้ Cosmic เรามีอยู่แต่ว่าตัวอัลฟาเดี๋ยวเราต้องกลับไป craft ครับเรามี Cosmic ธรรมดา เหมือนมีใครยิงพลังด้านนู้นว่ะ ดูก่อนตัวอะไรวะเนี่ย Wyvern เหรอ หุยเป็นพวก ultimate ว่ะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไม่น่าไหวโอ๊ยโอ๊ยโดนโดนหุยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่นพิษก่อน เราลงมาอยู่ในพิษครับมันจะได้โดน damage เอาเด้เอาเด้เอาเด้ โดนได้ปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันโหดเลยว่ะ อุ้ยอุ้ยเลือดแม่งสี่ห้าแสน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาไงกับมึงอยู่วะเนี่ย ต้องปล่อยบอมใส่หัว อุ้ยปล่อยบอมไม่ออกว่ะทุกคน เร็วเร็วเร็วเออไล่ตีธรรมดาก็ได้วะ อุ้ยอุ้ย ไอ้ที่เราปล่อยไปเมื่อกี้นี่คือมันมาลงข้างล่างหมด <laughs> โอ้เป็นสายแบบยาวมากเดี๋ยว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 อุ้ย ผมเพิ่งเห็นชัดๆว่า พลังมันทรงพลังขนาดนี้เลย เออสุดยอดเลย ตอนแรกนึกว่ามันออกไปลูกเดียวหรือมันเพิ่งอัปเดตวะเมื่อก่อนจำได้ว่าตอนที่จัดศึกมันไม่ได้ออกมาตุ้มใหญ่ขนาดนี้นี่หว่า ผมว่ามันต้องเพิ่งอัปเดตแน่นอนเลย โปรยพลังนี้หน่อย ตรงนี้มีแต่นกเว้ยนั่นหืมหืมเฮ้ยมีตัวหนึ่งที่ติดมิดตลอด ตัวนี้เป็นตัวพันธุ์พิเศษเหรอหรือไง Beta Miracle ครับ Perform Miracle when kill อ๋อเราจะได้ Miracle ครับถ้าเราข้ามได้ แต่มันจะฆ่ายากนิดนึงมัน dodge ได้มันตีไม่ค่อยโดนไอ้พวกเนี้ย เรียบร้อยครับกว่าจะโดนค่อนข้างยากมาก ไหนว่าเราได้ Miracle ยังไงเอ่ย ลองลงมาดูนี่เหรออันนี้เหรอ ไม่ใช่ดิอันนี้มันถุงของ เก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมด เฮ้ยมี Black Pearl แล้ว ต้องการ Black Pearl อยู่พอดีเลยตัวอะไร drop Black Pearl วะเมื่อกี้ เพราะว่าถ้าเราได้ Black Pearl เราจะ craft beacon ได้ beacon ที่ เรียกบอสเรียกอะไรนั่นแหละนะครับไอตัวนี้ก็ไว้ใจไม่ได้เว้ยต้องฆ่าก่อนโปรยพิษก่อน นี่เรียบร้อยมึงเต็มหัว ทีนี้กลับบ้าน craft kibble เลยตอนนี้ขาดเป็น long grass แล้วก็จะมีเนื้อ prime ครับ เนื้อน่องเติมเข้าไปก่อน long grass long grass มีปะ long grass ต้องกระโดดลงไปเอาข้างล่าง โดดลงมาเลย ไม่น่ามีปัญหา เออโอเคมาแล้วครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยดูก่อน มีสิบเอ็ดอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามีวิธีที่จะได้มากกว่านั้นครับเราก็ต้องทำการ destroy seed แล้วก็ปลูกใหม่เลย ถ้าปลูกใหม่จะไวมาก อ่าโอเคประมาณนี้ ไม่เกินห้านาทีน่าจะมาครับตอนนี้เช็คผลผลิตดูอีกครั้งนึงครับมีหนึ่งร้อยยี่สิบสอง มันต้องใช้สูตรนี้เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่โตเลยได้แล้วครับตอนนี้นะครับตัว Alpha Cosmic เราได้ทั้งหมดเจ็ดอันเอามาก่อนสี่อันครับผม เราไม่ต้องจับระดับ beta เราข้ามขั้นไปเลยอ่าแล้วก็ที่ขี่พาราซอเอาละเอา kibble มาใส่กันเลยครับทุกคนจัดไป เมื่อกี้ก็กระโดดลงไปปลูกผักแล้วก็เลยเสียร้าน location ไปเลยครับผมอ่าได้แล้ว ทีนี้เราส่งผีเสื้อกลับก่อน หรือว่าเรากลับไปพร้อมกันเลยก็ได้นะแล้วก็ไปเวลแถวบ้านแทนทีนี้ลงมาด้านล่างครับเดี๋ยวลองพลังกันเลย ขอลองแบบเดิมๆดูก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่าหุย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 ใครเปิดใครเปิดวะเนี่ย หุยหุยหุยใช้ skill ไม่ได้เลยครับไม่รู้ใครมาบวกกู มันหลบอยู่ตรงไหนอะ นี่พลังเราเปิดแล้วนี่หว่า เลยไม่แน่ใจเลยว่า damage อะไรประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวตอนนี้ขอเลือดก่อนเลยชุดแรก เอาเลือดหนักไว้ก่อนนะครับไม่เป็นไรเพราะเราสามารถดูดมันออกมิติได้ถ้ามันไม่ไปก็เอ้ยเดี๋ยวกูลืมดีตัวนี้มันกินเบอร์รี่ไปใส่เนื้อปลาเฉยเลย เบอร์รี่เบอร์รี่เหลือน้อยมากแล้วตอนนี้โอ้โหเอานี้ไปก่อนสีม่วง อุ้ยตัวนั้นมันกระโดดไวจังวะเนี่ย ชายฮอนป่ะ อุ้ยเป็น Prime Overlord โอ้โห ถอยเลย อย่าไปยุ่งกับมัน แต่ใจจริงแล้วก็อยากจะดูดมันออกมิติมันเอ้ย ดูดมันไป เออ โชคดี <laughs> กูมีที่ดูด <laughs> เรียบร้อย โอ้โห กระจุยกระจายครับผม อุ้ยมันดูด มันดูดอลังการขึ้นปะเนี่ย มันเหมือนมีนี่นี่นี่มีแสงอะไร ไม่เหมือนเดิมอ่ะ ผมว่ามันอลังการขึ้นว่ะ ไม่รู้ damage เท่าไหร่อ่ะ แต่ว่ามันโดนดูดไปได้หมดเมื่อกี้นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ speed ไปด้วย เลือดไม่ค่อย heal เลยว่ะ potion potion มีบ้างไหม potion มี Prime Stamina Prime Health Potion อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ heal ได้ เออ ค่อยแจ๋วหน่อย damage ในการตีนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าเท่าไหร่ damage แปดหมื่นกว่ากว่า ตัวนี้ Prime Guardian เหรอ เฮ้ย มีตัวจะบวกเว้ย ดีเลยเด้ เอาละ เปิดมิติตรงนี้ไปเลย ดูด ดูดคอยาวลอยไปเลย <laughs> ลอยไปเลยมึง เรียบร้อย ออกมิติไปครับ โอ้โห คอยาวยังไปครับรอบนี้ แต่ไม่รู้ว่าไททันจะไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่ามันค้างนานจนมันตายหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าใช่ ถ้ามันตายมันต้องมีซากศพหล่นลงมาข้างล่างครับ นี่คือมันโดนดูดไปเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อะไรกันบ้างเนี่ย Ultimate Stone โหระดับสูงนี่หว่า สูงสูงกันทั้งนั้นเลย เอาดีโล ดีโลจะบวกกูอีกแล้ว ดีโลไม่ชอบบวกกูจริง เอากูเปิดเลยนะ กูเปิดเลยนะ เอาเด้ ดูดไปเลย ดูดไปเลย โอ้โหลอยลอยเฮ้ยจิงโจ้นั้นไม่ไปว่ะ โอ้ยจิงโจ้เป็น ultimate ครับอะไรหล่นลงมาเนี่ย มีของ ของร่วงลงมาด้วย เฮ้ย Ascendant Ultimate ถุงมือ เฮ้ย armor bonus เยอะนี่หว่า อันไหนดีกว่ากัน โอ้ยตัวนี้ก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วดินั่นเป็นชุดเกราะง่อยๆนะครับผม ค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมว่าผมไปที่บ้าน ผลิตของอย่างนึงก่อน จะเป็นเครื่องที่เรียกบอสได้นะครับ วันนี้ก็สูญเสียตัวที่จับได้ไปส่งตัว อ๋อ Black Pearl เราไม่พอทุกคนมันใช้ทั้งหมด แปดสิบ เรามีแค่ สี่สิบ กว่านะครับ อ่ะ ก็เป็นว่า part นี้นะครับ เราจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ทุกคนยังไงชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ